สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับนี่เห็นไหมผมออกไปส่งงานเหมือนเดิมนะครับนี่ก็ของอยู่หลังรถนะวันนี้วันอาทิตย์ก็ เราก็ทำงานอยู่นะครับ วันอาทิตย์เราไม่ใช่ว่าเราจะหยุดงานนะวันอาทิตย์ คุยเกี่ยวกับเรื่อง วันนี้มีเรื่องอะไร คุยในนี่คือ เดี๋ยว Nintendo Switch 2 ออกแล้ว ก็อย่างที่เห็นก็แรม 12 กิกเนาะถามว่าตัวผมซื้อไหมผมก็คงไม่ซื้อครับ เพราะว่าผมน่าจะไปสาย PC แล้วล่ะ เพราะตั้งแต่ได้ Steam Deck มาก็ คงไม่ได้กลับเข้าสาย ทางสายตรงอีกแล้วนะครับ Steam Deck ก็เกมบางเกมผมก็ซื้อเป็นไอ้นั่นนะเป็นอะไรนะ เป็นแท้นะครับ อย่าง ไฟ Fantasy Light I นะครับ อันนี้ก็ซื้อ เป็นของแท้นะครับ แล้วก็ Tekken 8 ก็ซื้อเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเกมผ่าน Steam ถามว่าทำไมถึงซื้อเกมผ่าน Steam ใช่ไหม ประเด็นเลยคือ ซื้อเกมผ่าน Steam หรือซื้อเกมผ่าน PC Game Pass เนี่ย คือ เรื่องเกมแล้วก็ gen ของเกมนั้นน่ะ มันไม่ระบุแล้วก็คือมันไม่ได้เหมือนกับโซนี่เนาะ โซนี่หรือว่า ปูนินก็คือพอมันเปลี่ยน gen ต่อไปเนี่ย มันก็จะทำให้แบบว่าเรา เขาเรียกว่าเกมที่เรามีหรือเราซื้อไว้อะนะ มันเป็นแค่สิทธิ์การซื้อ มันเป็นแค่สิทธิ์การเข้าถึง มันไม่ใช่แบบว่าเราเป็นเจ้าของโดยตรงแบบเหมือนกับว่า จะบอกยังไงดี มันไม่ใช่เจ้าของโดยตรงที่เป็นแบบว่า เราซื้อแผ่นนะเนาะเราซื้อแผ่นเราซื้ออะไรต่างๆ มันก็ เป็นแผ่นของเราเราสามารถขายต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Switch Play 4 Play 5หรือว่า ของทาง Xbox ที่เป็นแผ่นนะครับ ซึ่งไอพวกแผ่นเนี่ยเราสามารถขายแล้วก็ อะไรต่างๆได้ แต่ว่าพอเรามาอยู่ในยุคของดิจิตอลเนี่ย มันมีสิทธิ์แค่การเข้าถึงนะครับ การเข้าถึงในที่นี้คืออย่างกรณี Play 5เนี่ย Play 5เราซื้อเกมไว้สมมุติผมซื้อวูคองไว้ เดี๋ยวผ่านไปสัก พอ gen ต่อไปไม่แน่ใจว่า gen ของ Play 6เนี่ย ผมจะมีสิทธิ์การเข้าถึงไปเล่นเกมของ Play 5หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะ เหมือนกับ 3DS ตอนที่ โดนลอยแพก็เขาก็ประกาศปิด store ทันทีนะครับ 3DS นะ ตอนที่ 3DS โดนลอยแพก็ปิด store ทันที พอปิด store ก็ เราก็มีสิทธิ์แค่ เล่นเกมที่เป็นเกมแท้ที่อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ย ก็คือเราจะไม่มีเกมแล้วก็คือเราต้องเล่นผ่านแผ่นเท่านั้น อันนี้คือการที่แบบว่า แย่อยู่นะ พูดตรงๆเลยนะ อย่าง PS3 PSP PS Vita ผมก็เคยซื้อเกมที่เป็นแบบว่า เกมที่ซื้อผ่านดิจิตอลนะ ตอนนี้ก็ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่าตรงกันข้ามกับสายของ Xbox นะ Xbox เนี่ย คือผมซื้อเกม Tekken 6 ไว้นะครับ ใน Xbox 360 ผมก็ถ้าผมมีเครื่อง Xbox One Xbox One คือมันสามารถเข้าโซเชียลได้ถูกไหมเข้าอินเทอร์เน็ตได้ มันก็สามารถเข้าไปโหลดได้ นะครับ เข้าไปโหลดได้แล้วก็ หรือว่าผมมี Xbox Series ก็คือถามว่าอันนี้ไม่ได้อวย Xbox นะ แต่ Xbox อ่ะมันทำให้แบบว่าเราย้อนกลับไปเล่นเกมเก่าๆได้ แม้กระทั่งเกม Xbox Original ที่เป็น เกมที่เรากดซื้อไว้นะครับ แต่ว่า performance ก็คือกราฟิกอ่ะมันจะสวยขึ้นแค่นั้นเองนะครับ คือถามว่ามันดีไหมมันก็ดีในแบบที่แบบว่าเออเรากราฟิกเราได้กราฟิกที่สวยขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพก็ได้โอเคขึ้นนะครับ ก็เลยแบบว่า มันคุ้มอ่ะเออสำหรับผมมันก็ถือว่าคุ้มนะครับ คือ จริงอยู่ว่า Xbox อาจจะเป็นเล่นเล่นแท้นะครับ แต่ว่าพอ Xbox เล่นแท้เนี่ย แต่เกมที่เราซื้ออ่ะมันไม่มีโซนไทย มันเป็นโซนตุรกี โซนอาร์เจนตินานะครับ ก็เลยประมาณว่าโซนพวกเนี้ย มันทำให้แบบว่าเกมในที่อยู่ในโซนพวกเนี้ยทำให้แบบว่า มันราคาถูกนะครับ อย่างเกมบางเกมเนี่ยไม่ถึง2ถึง300 บาทนะครับพอไม่ถึง200ถึง300 บาทเนี่ยทำให้เราเข้าถึงเกมในราคาที่ถูกนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า Microsoft เนี่ยเขาจะทำ แบบ จะมี store ไทยตอนไหนนะครับ แต่ถ้าไม่มี store ไทยก็โอเค แล้วก็บินข้ามไปซื้อไปซื้อมาได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมก็เล่น ตอนนี้ผมไม่มีเครื่อง Xbox แล้ว แต่ผมเล่น Steam Deck นะครับ ผ่านPC Game Pass ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ 129 บาท แต่เกม Exclusive เนี่ย 129 บาทเนี่ยโอ้โหเกม Day One บานเลยอย่าง Forza อย่างอะไรต่างๆ ก็เล่นไหวนะทำไปเล่นไป100กว่ากิก เกือบ200กิกก็เล่นไหวนะ ก็ลองเล่นดูแล้วก็โอเคนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อนั่น แล้วก็เกม Day One ของสาย Microsoft เนี่ย ก็ไปลงใน PlayStation 5 แล้วนะครับ ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะ 2,000 กว่าบาท ซึ่งผมเล่นมาแล้วนะครับ Forza 5 คือเล่นตั้งแต่อยู่ใน Xbox Series แล้ว ตอนนี้ก็คงน่าจะเหลืออยู่แค่เครื่องเกมที่เราเล่นก็คือ PS Vita 3DS แล้วก็วนไปตัวที่ Steam Deck นะครับ ก็คงต้องรอ gen ต่อไปนะครับ เพราะว่าทีแรกว่า เล็งไว้เนี่ยคือจะซื้อ Odin นะครับ แต่ว่า Odin เป็น Android ผมก็ไม่ค่อย Android ผมเคยโดนลอยแพจาก GPD หรือเปล่าไม่ถ้าจำชื่อโลโก้เขาไม่ผิดนะ GPD หรือต่างๆ พอเสร็จปุ๊บมันก็ลอยแพหรือว่าจะเป็น Sony Xperia Play พอถึงเวลามันก็ลอยแพ ลอยแพทำให้เราไม่มีเกมเล่น เราก็ต้องไปหาเกมอื่นที่โหลดมาได้เล่นแค่เกมเรโทรอะไรประมาณเนี้ยเออก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากมายก็ตามที่รู้ๆกันนะครับ ก็รู้สึก fail กับ การที่แบบว่าเล่นเกมที่เราซื้อแบบดิจิตอลแล้วแม่งมีสิทธิ์แค่การเข้าถึงส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ รู้สึกแย่ก็เลยว่าเออเล่นเท่าที่เราไหวแล้วกันนะ แล้วก็ซื้อเท่าที่เราซื้ออยากสนับสนุนแล้วก็ซื้อแค่นั้นเอง ทุกวันนี้ก็เล่นแค่ PC Game Pass หรือว่า PC พกพา PC Handheld อย่างเดียวนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมายแค่มาพูดเกี่ยวกับว่าเออเกมดิจิตอลมันเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับ